นะครับในลำดับแรกขอเชิญท่าน นางสาวอัจฉรพรรณ หอมรส เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันนางสาวอัจฉรพรรณ หอมรสสมาชิกวุฒิสภาลำดับที่194กลุ่มสตรีจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะวันนี้ดิฉันขอใช้เวลาเพียง3นาทีเพื่อส่งเสียงแทนคนกว่า 1.7 ล้านชีวิตอสม.ที่ยืนอยู่ด่านหน้าของทุกหมู่บ้านทุกวิกฤตโดยเฉพาะในวันที่โควิด -19 ถาโถมเข้าใส่ประเทศไทยหากวันนั้นไม่มีอสม.เฝ้าหน้าบ้านดูแลผู้ป่วยส่งข้อมูลให้หมอพาเจ้าหน้าที่เข้าพื้นที่ระบบสาธารณสุขไทยอาจจะล้มคลืนลงทันทีแต่วันนี้คนกลุ่มนี้ค่ะกลับต้องอยู่กับค่าตอบแทนเพียงเล็กน้อยไม่มีหลักประกันชีวิตไม่มีแม้แต่สถานะทางกฎหมายที่ชัดเจนทั้งที่พวกเขาคือหัวใจของระบบสาธารณสุขมูลฐานไทยดิฉันจึงอยากเสนอ5ประเด็นเพื่อคืนศักดิ์ศรีคืนความมั่นคงและเป็นแรงใจให้กับอสม.เป็นหนึ่งโอกาสที่เป็นที่ให้กับผู้เสียสละที่ยังแข็งแรงทำงานต่อถึงอายุ70ปีรุ่นใหม่เกษียณไม่เกิน65ปีให้สอดคล้องกับศักยภาพไม่ใช่ตัดโอกาสด้วยตัวเลขแห้งแล้งบนกระดาษ 2 ค่ะปรับค่าตอบแทนให้สมกับภาระมอบสิทธิรักษาพยาบาลการตรวจสุขภาพประจำปีและกองทุนคุ้มครองเมื่อเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตระหว่างหน้าที่เพราะทุกชีวิตเขามีคุณค่ามากกว่าตัวเลขงบประมาณใดๆ 3 การพัฒนาทักษะใหม่ให้อสม.เรียกว่าอสม.วิทยาศาสตร์การแพทย์ให้มากขึ้นซึ่งปัจจุบันทั่วประเทศมีเพียง 35,000 คนเท่านั้นเพราะอสม.นักวิทย์เป็นอสม.ที่สามารถตรวจสารปนเปื้อนในอาหารและเฝ้าระวังเบื้องต้นให้กับระดับชุมชนหมู่บ้านได้เป็นอย่างดี 4. สนับสนุนงบประมาณอุปกรณ์และเครื่องตั้งศูนย์ประสานงานให้กับอสม.ทุกอำเภอเพื่อให้พวกเขามีเครื่องมือพร้อมในทุกสถานการณ์ 5. ยกระดับสถานะทางกฎหมายให้ชัดว่าอสม.คือผู้ปฏิบัติงานด้านสุขภาพชุมชนไม่ใช่เพียงอาสาสมัครเพื่อศักดิ์ศรีและสิทธิพึงได้ดิฉันขอหารือไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเราไม่ได้ให้เพียงสวัสดิการแก่อสม.แต่เรากำลังสร้างระบบสาธารณสุขไทยให้แข็งแรงยั่งยืนและมีมนุษยธรรมไม่ทิ้งคนทำงานด่านหน้าไว้ข้างหลังขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Senate Channel ด้วยนะคะ